หนูเห็นเวลาที่สัญญามันผุดขึ้นมานะคะหนูจะเห็นความบีบเค้นที่อกอะค่ะ
ใช่
แล้ว
สัญญาผุดเนี่ยยังไม่บีบ สังขารปรุงแล้วถึงจะบีบ
เมื่อก่อนจะเห็นสัญญาแล้วก็ถึงจะเห็นบีบคราวนี้พอเหลียวเข้าไปดูมันก็จะบีบทุกครั้งตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าจริงๆนะวัฏฏะเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ตรงนี้นะแล้วต่อไปปัญญาแก่รอบขึ้นนะจะเห็นแต่ทุกข์นะ
หนูก็รู้สึกทุกข์อะค่ะที่อยู่กลาง
จะเห็นทุกข์ตลอดวันตลอดคืนเลยจนกระทั่งเหนื่อยมากเลย พอเหนื่อยมากเนี่ยทำความสงบไหมพุทโธพุทโธหรือหายใจไปนะให้ใจได้พักผ่อนให้ใจได้พักผ่อนแล้วย้อนมาดูใหม่ ไม่หายหรอก จนกว่าจะเป็นพระอรหันต์
ค่ะ หนูเห็น มันจนรู้สึกว่า ก็คงจะต้องอยู่กับมันไปตลอดค่ะเพราะ
ใช่ใช่ ตัวเนี้ยที่หลวงปู่ดูลเรียกว่ารูปปรมาณู มันหมุนอยู่นี่นะ เหมือนปรมาณูนะหมุน
แต่มันเป็นความทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่ทุกข์ล้วนๆเลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป
เพราะหนูรู้สึกว่ามันทุกข์ แล้วหนูไม่ต้องทำอะไรนอกจากดูแล้ว
รู้สึกไหมมันกลมๆหลวงปู่ดูลเรียกรูปปรมาณูกลม
ค่ะ
ภาษาท่านนะเนาะที่จริงก็คือตัวสังขารนั่นแหละ
ก็ให้
สังขารละเอียด
ดูต่อไปใช่ไหมคะ
ดูด้วยใจที่เป็นกลาง
ค่ะหนู
ถ้าดูแล้วโทสะขึ้นให้รู้ว่าโทสะขึ้น
เมื่อก่อนขึ้นค่ะอยากพยายามที่จะให้มันหายแต่
ไม่หาย จนเป็นพระอรหันต์ถึงจะหายนะ
มันจนปัญญาที่จะหายก็เลย
เนี่ยมันจะเคลื่อนอยู่ภายในที่หลวงปู่ดูลบอกอะจิตหนึ่งจิตพระอรหันต์น่ะ ภายนอกไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีร่างกายนะเพราะงั้นมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีตัวตนภายในไม่มีความเคลื่อนไหวจิตของเราเคลื่อนไหวตลอดเลย นะ นั่นจะเป็นพระอรหันต์ดอกถึงจะหาย
ค่ะ
เพราะงั้นทุกข์ไปก่อน รู้ทุกข์แจ่มแจ้งถึงจะเห็นธรรม